เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีติดถนนคอนกรีต2เลนครับสวนกันได้สบายถนนกว้างเดินทางสะดวก ราคาไม่แพงด้วยครับ 750,000 บาทเท่านั้นเองพร้อมเนื้อที่100 ตารางวาเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ บ้านสวยๆอยู่ทางเข้ามณีรีสอร์ทครับบรรยากาศดีทำเลดีแน่นอนมีรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆครับการันตีเลยครับบรรยากาศดี อยู่เยื้องกับปตท.ครับไม่เปลี่ยวไม่กันดารใกล้ตลาดใกล้ตัวเมือง ตัวบ้านก็สภาพตามนี้เลยนะครับเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับไม่มีคนอยู่ต้นไม้ก็ขึ้นเยอะไปหน่อยนะครับ พื้นที่100 ตารางวาครับภายในมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ มีเพื่อนบ้านนะมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างเคียงกันน้ำไฟหน้าแปลงนี่เลยเสาไฟต้นโตครับน้ำไฟสะดวกแน่นอน แปลงนี้อยู่จังหวัดชัยภูมิท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง มีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับอยู่ใต้คลิปถ้าหา GPS ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย 750,000 บาทพร้อมโอนครับเนื้อที่100 ตารางวา สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ